วันนี้เราไม่ต้องไปดูอะไรค่ะ ดูลำโพงอย่างเดียวค่ะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูลำโพงนะคะ เยอะจริงๆนะคะ วันนี้ดูจะๆไปเลยนะคะ ที่บ้านหนองจานค่ะ วันนี้ก็ไปเจอคลิปลำโพงอีกแล้วค่ะ เยอะมากค่ะ เห็นบอกว่าประมาณเกือบร้อยร้อยดอกเลยนะคะ ไปดูค่ะลำโพงที่บ้านหนองจานค่ะ คราวนี้กระหึ่มแน่นอนค่ะ
บอกได้เลยว่าหูแตกแน่นอน เดี๋ยวพาไปดู
ตั้งแนวนอน
คันนี้ดอก ทั้งหมดนะ96 ดอกครับ ลั่นๆแน่นอน หลอนๆครับคืนนี้ เดี๋ยวพาไปดูอีก เดี๋ยวพาไปดูอีกคัน นี่ นี่ มารอแล้ว เดี๋ยวก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆครับ เบิ่มๆแน่นอน ดู มาจอดประจำการแล้วครับ ที่บริเวณบ้านหนองจาน เดี๋ยวไว้มาอัปเดตอีกที